สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ ที่ได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่อยมาจนถึงปีใหม่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปทำอาหารง่ายๆค่ะทอดมันหัวปลีค่ะทุกคนนะคะ เมื่อเราได้หัวปลีมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็น ปลีจากกล้วยน้ำว้านะคะ เมื่อได้มาแล้วก็จัดแจงลอกเปลือกที่เป็นสีแดงๆด้านนอกออกนะคะ จนเหลือข้างในขาวๆที่อ่อนๆเนาะ แล้วก็มาจัดแจงหั่นนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือหรือน้ำมะนาวนะคะ เพื่อมิให้สีของปลีกล้วยดำนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำขึ้นมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่น ไม่ต้องหั่นหนานะคะ หั่นบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ พริกเครื่องแกงนะคะ มา ใส่บนหัวปลีนะคะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบลงไป ผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ปริมาณก็ตามที่เราเห็นสมควรเลยนะคะ ใครที่ชอบเนื้อสัตว์ก็สามารถใส่เนื้อสัตว์บดละเอียดลงไปได้เลยในขั้นตอนนี้นะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป นำไปทอดในกระทะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ทอดไปสักครู่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เป็นอาหารง่ายๆที่สามารถทำทานได้ ในชั่วโมงเร่งด่วนเลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ